ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้คูติน-แนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 17 ธันวาคม โดยวันนี้จะมาพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูล พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนนี้นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทัพของหงส์แดงนะครับคว้าชัยไปแล้วถึง 11 เกมจาก 16 เกมในลีก และตอนนี้มีอยู่ 37 คะแนน นำหน้า แมนยูไปถึง 10 คะแนน โดยเกมล่าสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลเพิ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 2-1 นะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ต่อบอร์นมัธไป 3-0 อันนี้คือเกมล่าสุดในลีกนะครับ ส่วนเกมในศึกยูฟ่าของทั้งสองคนก็แพ้เหมือนกัน แต่แมนยูแพ้และตกรอบ แต่ลิเวอร์พูลแพ้แต่เข้ารอบ โดยทางเดฟออคอปนะเขาคาดการณ์ 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับ ก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นอาริสัน แบ็ก4ตัวเป็นอาโน โกนาเต้ ฟานไดฟ์ ซิมิกาส กลาง 3 ตัวเป็นเอนโด กาเวนเบิร์ก โซบอสไล หน้า 3 ตัวเป็นซาร่า นูนเยส และก็ลุยส์ ดิอาซนะครับ อันนี้มาดูของทาง This is Anfield นะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราควรรู้ในเกมนี้ เกมนี้นะครับจะมีแฟนเข้ามาชมถึง 57,000 คน โดยเพิ่มจากสัปดาห์ก่อนมาถึง 7,000 คนนะครับ จากที่สแตนที่ซึ่งสร้างใหม่นะครับผม แล้วก็ไม่มีตัวบาดเจ็บเพิ่มนะครับ ตัวบาดเจ็บก็จะเป็นคนเดิมๆนะคือแม็กอลิสเตอร์ที่เจ็บอยู่แล้ว มีโจต้าหรือ แอนดี้โรเบอร์สัน ติอาโก้ ไบเซติต และก็โจเอล มาติปนะครับ ทางแมนยูเนี่ยจะขาดนักเตะหลักถึง 10 คนเลย ประกอบไปด้วยบูโน่นะครับ แม็กควาย แอนโทนี ซานโช ดิอาโล เอริกเซน มาติเนสนะครับ คาเซ มาลาเซีย และก็เมสันเมาส์ครับผม ส่วนวิกตอร์ ลินเดเลิฟก็ ต้องเช็คฟิตอีกทีหนึ่ง อันนี้คือฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปถึง 4 แพ้ 1 ส่วนแมนยูเนี่ย ชนะแค่ 1 ครับ แต่แพ้ไปถึง 3 เลย และทาง This is Anfield ก็ได้คาดการณ์ 11 ตัวจริงของยูไนเต็ดนะครับ ก็จะเป็นโอนาน่า หลัง 4 ตัวเป็นวานบิช วาราน ชอ ดาโล กลาง 3 ตัวเป็นไมนูนะครับ อัมราบัต แรชฟอร์ด แม็กโท อันนี้ไม่แน่ใจแผนอะไรเหมือนกันนะ กานาโช แม็กทอม ฮอยลุน อันนี้ก็ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลก็เหมือนกับ คล้ายๆกับทางเดฟออคอปเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้คล้ายเหมือนเลย ตอนนี้ลิเวอร์พูลยิงไปแล้วถึง 34 เกมติดต่อกันนะครับ ในทุกรายการ ซึ่งถ้าเกมคืนนี้ลิเวอร์พูลยิงได้อีกอ่ะ ก็จะกลายเป็น 35 แมตช์ติดต่อกัน ซึ่งจะเป็นสถิติใหม่ของสโมสรเลย หลังจากที่คล็อปเคยทำไว้ในปี 2021 นะครับ โดยสถิตินี้เนี่ยจะเริ่มจากเกมที่เสมอกับอาร์เซนอล 2-2 ในช่วงเดือนเมษายน ก็ประเด็นที่น่าสนใจคร่าวๆก็มีอยู่เท่านี้นะครับ โดย Head to Head หลังสุดเนี่ย ที่เจอกันนะ เอาในทุกรายการอ่ะ 5 แมตช์หลังสุด ลิเวอร์พูล ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ ที่แพ้ก็มีเกมราชมังนะที่แพ้ 4-0 กับเกมในลีกฤดูกาลที่แล้วที่ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ 2-1 ส่วน 3 เกมที่ชนะก็ยังมีเกม 7-0 เกม 5-0 แล้วก็เกม 4-0 นะครับ อันนี้มาอัปเดตข่าวซื้อขายของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ เหมือนตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้มีข่าวนะครับกับทาง ลาคอยฟนะครับ แล้วก็โจนาธานทาจากทางของประเทศเยอรมัน ซึ่งล่าสุดแล้วเนี่ยมีรายงานนะครับว่า เปียโร ฮินคาปิเอนะครับ กองหลังของทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เหมือนจะแบบไม่ค่อยมีความสุขกับสโมสรนะ เนื่องจากแบบว่าตกเป็นตัวสำรองมากกว่าได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้จับตามองอยู่ เหมือนลิเวอร์พูลก็ได้จับตามองอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้หลังลิเวอร์พูลก็มีแค่4คนที่ใช้งานได้คือฟานไดค์ โกนาเต้ โกเมส แล้วก็คอนซา แต่ก็ยังไม่ได้มีข่าวอัปเดตนะว่าแบบสนใจจริงหรือเปล่า หรือว่าแบบอาจจะเป็นข่าวลืออยู่ตอนนี้ ซึ่งเลเวอร์นี่ก็เป็นทีมของอลองโซ่นะ ถ้าลิเวอร์พูลซื้อนี่อาจจะคุยกันง่ายหน่อยหรือเปล่านะ อันนี้อลิสันเบเกอร์นะครับ ได้ เผยเหตุผลนะว่าทำไมเขาถึงเนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ไวเหลือเกิน ซึ่งถ้าใครจำได้คืออลิสันบาดเจ็บในเกมที่พบกับแมนซิตี้ ซึ่งทำให้เขาเนี่ย พลาดไปถึง3เกมก็คือเกมกับฟูลแลม เกมกับเชฟฟิลด์ แล้วก็เกมกับลาสนะครับ ซึ่งตอนแรกคาดการณ์ว่า เกมกับพาเลซน่าจะลงไม่ได้ด้วย แต่ก็กลับมาทันเวลาแล้วก็กลับมาช่วยลิเวอร์พูลทันเวลาเขาบอกว่าแบบว่า ที่เขากลับมาได้ไวขนาดเนี้ย มันเป็นเพราะว่าแบบเขาอะ ฝึกซ้อมมากเขาฝึกซ้อมมากกว่าปกตินะก็คือแบบเขาจะบอกว่าตอนนี้เขาอยู่บนเตียงเขาก็ได้รับอาการแบบเขาก็ทำการรักษาตอนอยู่บนเตียงแต่เขาก็ใช้เวลา มากพอสมควรที่อยู่ในจิมแล้วก็แบบคือเขาฝึกซ้อมอะครับไม่ได้แบบว่าปล่อยละเลยอะไรอะ แล้วเขาก็ต้องขอบคุณแบบว่าทีมแพทย์ก็ทีมฟิตเนสของสโมสรแล้วก็โค้ชผู้รักษาประตูด้วยที่แบบจัดการเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วก็เชื่อว่าผมอาจจะกลับมาได้ ซึ่งอลิสันนะพลาดการลงเล่นไปแค่29เกมนะ จากที่อยู่ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2018 ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของเจอร์เกนคล็อปนะครับที่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่า ผมรู้ว่าตอนนี้มันใกล้คริสต์มาสแล้ว แต่ว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ได้มาที่นี่เพื่อแบบให้ของขวัญแล้วหรอก ทุกอย่างในเกมนี้มันจะยาก ถ้าใครต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้ผมก็แบบช่วยเขาไม่ได้หรอกคล็อปจะบอกว่าเกมนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ต่อให้เกมปีก่อนเนี่ยเรายิงเขาถึง 7-0 ก็ตาม และปีนี้ต่อให้แมนยูฟอร์มไม่ดีก็แบบประมาทไม่ได้เลย ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีประตูลิเวอร์พูลยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากที่สุดมากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยยิงใส่แมนยูไปถึง 84 ลูก และตอนนี้โมซาลาห์นะครับทำไปถึง 12 ประตู และก็ 4 แอสซิสต์จาก 12 เกมที่เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับ และก็ 10 ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ และก็ไม่มีใครในที่ยิงได้มากกว่าเขาแล้ว คืนนี้ก็น่าจะเป็น 12 ลูกนะ 12-13 ลูก แล้วก็ทางทีมทอล์กได้รายงานว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะปล่อยยืมตัวคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับเพื่อต้องการให้ได้ลงเล่นมากขึ้นครับ โดยตอนนี้ทีมเนี่ยเขาสนใจก็มีเบอร์ลี่ ลีดส์ มิดเดิลโบร และก็เวสต์บอมนะครับ อันนี้อลิสันได้ให้คำแนะนำกับทางอังเดรโอนาน่านะครับอลิสันได้กล่าวชมโอนาน่านะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเลย โดยเฉพาะในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นก่อนเนี่ยโหเขาแม่งสุดยอดมากๆ โดยอลิสันได้กล่าวกับทางเทเลกราฟนะครับ เพื่อแบบแนะนำโอนาน่าเขาได้บอกว่าเขาเนี่ยต้องอดทน ผมคิดว่าเขาอ่ะควรเป็นคนที่แบบทุกคนอ่ะควรให้การ support เขาในตอนนี้ ซึ่งถ้าใครจำได้ตอนที่อลิสันเนี่ยย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลใหม่ๆ ก็แบบถามว่าเรื่องการเซฟก็โอเคนะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องการแบบการตัดสินใจที่แบบว่าเมื่อก่อนอ่ะแกแบบจะติดแบบครองบอลมากไป ถ้าใครจำได้คือเกมที่เจอเลสเตอร์อ่ะที่ไปล็อกหลบใส่นักเตะเลสเตอร์แล้วโดนฉกไปยิงอ่ะ อันนั้นแหละ แล้วพอพลาดอันนั้นปุ๊บอลิสันก็แทบไม่มีพลาดอย่างนี้นะ ถ้าพลาดจริงๆก็คือแบบสุขนิสัยจริงๆอ่ะ แต่ไออย่างนั้นคือแบบพลาดแบบไม่น่าให้อภัยครับ ใช่จนหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอลิสันก็แบบไม่มีพลาดอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งอันนี้ครับเป็นตารางคะแนนหลังแมนซิตี้นะครับพลาดเสมอกับพาเลซหลังจากออกนำไปก่อน 2-0 แต่โดนตีเสมอครับเป็น 2-2 ทำให้ตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้รั้งอันดับ 4 ของตารางนะครับ เตะมากกว่าลิเวอร์พูล 1 เกม ถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลคว้าชัยเหนือแมนยูได้นะ ก็จะทิ้งซิตี้ไปถึง 6 คะแนนเลย โอกาสมาแล้วครับ คว้าให้ได้นะ อันนี้เทรนต์อาร์โนลด์นะครับพูดถึงอลอนโซและก็สตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยโหผมเนี่ยเติบโตมากับเจอร์ราร์ดและอลอนโซ พวกเขาเนี่ยต่างจากทุกคนที่อยู่บนสนามเลย ไม่ว่าเขาจะเจอกับผู้เล่นแบบคลาสไหน ผู้เล่น world class อะไรก็ตามเนี่ย มันไม่สำคัญเลย เมื่อมี2คนนี้อยู่ในทีมอ่ะ เขาสามารถสร้างความแตกต่างได้อยู่ตลอดเวลา อันนี้อัปเดตนักเตะของลูตันทาวน์นะครับ โดยเมื่อคืนนี้เนี่ยกัปตันทีมของทางลูตันทาวน์นะครับ อย่างทอมล็อกเยอร์นะครับ ได้หมดสติกลางสนามเลยเมื่อคืนในเกมกับบอร์นมัธทำให้เกมต้องยกเลิกการแข่งขันไปก่อน เหมือนหมดสติไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็ทางทีมแพทย์ต้องเข้ามาช่วยดูแลก็พาลงมาแต่เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบเขาอะตอบสนองแล้ว อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วครับ ก็ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม มาดูข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับ ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมในพรีเมียร์ลีกนะครับ 4 นัดหลังจากนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเตะในบ้านถึง 3 เกม ก็คือเกมเจอแมนยูคืนนี้ เกมกับอาร์เซนอลในวันเสาร์หน้า แล้วก็เกมวันจันทร์นะครับ ที่เกมวันปีใหม่นะครับที่เจอกับนิวคาสเซิล ส่วนเกมที่ไปเยือนเบิร์นลีย์ก็คือวันที่ 26 ก็ถือว่าได้เปรียบนะ 4 นัดหลังจากนี้เนี่ย ติดต่อกันแล้วแถมกลางสัปดาห์นี้มีไอเตะคาราบาวคัพด้วยนะ ก็เรียกว่าโปรแกรมหนักโปรแกรมทีแล้วถ้าผ่านไม่ได้ก็โอกาสเป็นแชมป์ก็สูงเลยครับผม ขอจบข่าวในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ และก็สามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ ขอฝากเพจคูติน-แนทไว้ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ